เปิดเรือนหอสุดหรูหมากคิมสร้างจะเสร็จแล้วสวยอลังการมาก เป็นบ่าวสาวที่สวยที่สุดคนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีทั้งประเทศระหว่างหมากปริญและ คิมเบอร์ลี่ทั้งคู่ก็ได้พากันสร้างเรือนหออยู่ด้วยกัน บอกเลยค่ะว่าสวยอลังการสมฐานะพระนางซุปตาสุดๆและวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคม หกสิบหกสาวคิมได้โพสต์ภาพเผยมุมบางส่วนของบ้าน โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอท คิมมี่คิมเบอร์รี่ระบุข้อความบอกว่า Hello October Little Mer Want to move in now ดับเบิลยู ดับเบิลยู ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมบ้านหลังงามจำนวนมาก